วันนี้นะครับก็จะมาเที่ยวกันอีกรอบหนึ่งนะครับ มาดูน้ำที่ใสขึ้นและเพิ่มขึ้นนะครับ ไม่ถามว่าทำไมคนขึ้นมาเยอะกันครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับ ก็เป็น ช่วงนี้การจ้างงานก็จะลดน้อยลงนะครับ ก็มีคนมา ขึ้นมาในลำห้วยครับ เพราะว่า อากาศเย็นดีอยู่ที่บ้านก็ร้อนครับ ตอนนี้เขาเลยขึ้นมาที่ลำห้วยกันนะครับ ก็ ตอนนี้ก็โอเคครับน้ำก็เพิ่มขึ้น คนก็เพิ่มขึ้น ขยะก็เพิ่มขึ้น แต่ตอนนี้ผมถ้าจะไม่ผิดผมช่วยมาหนึ่งรอบ ก็ ตอนนี้เริ่มทุเลาลงหน่อยครับ เดี๋ยว ผมก็จะ ต่อมาเนี่ยทำต่อครับทำต่อครับเรื่องนี้ต้องทำต่อครับ ต้องสานกันต่อไปครับ ถ้าทำไม่ทำต่อ ก็หยุดแค่นั้นนะครับ ภาพนี้สวยงามมากครับเนี่ย นี่ครับ นะครับ อันนี้ตอนนี้ น้ำก็สะอาดดีมากครับลำห้วยหละนะครับ มีลำน้ำจากภูเขาลงมาสองทางสองสายลงมานะครับ มาบรรจบกันเป็นลำห้วยหละนะครับ คือมีสองทางเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ อันนี้เป็นความรู้ใหม่ ผมรู้มาหมาดๆเนี่ยครับเลยผมมาถ่ายทอดให้ทุกคนได้รับรู้นะครับ <coughs> ลำห้วยหละคือ ลำห้วยหละของเรานะครับ มีลำห้วยนะครับสองลำห้วยมารวมกัน คือลำห้วยที่หนึ่งก็คือลำห้วยนี้ครับเดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวขึ้นไปดูเดี๋ยวผม ใจเย็นๆนะเดี๋ยวขึ้นไป นะครับ คือมีสองลำห้วยนะครับ คือลำห้วยนี้ ลำห้วยละน้อย อันนี้ครับเขา ในบ้านผมเขาเรียกอย่างนี้นะครับ อันนี้คือลำห้วยละน้อย ลำนี้นะครับ ลำห้วยละน้อยคือสายที่หนึ่ง แล้วสายที่สองคือลำห้วยละใหญ่นะครับสองสายน้ำนี่สายที่หนึ่ง นี่สายที่สองนะครับ ลงมาบรรจบกันเป็นลำห้วยละที่ลงมาอย่างนี้ครับ มีสองสายมารวมคือสายที่หนึ่ง สายที่สองมารวมกันณจุดนี้ครับณจุดนี้มารวมกันจากสองทางนะครับ ทางนี้ ลงมาลงมามาจบกับทางนี้ลงขึ้นไปนะครับ มาบรรจบกันทางนี้คือลงไปคือนี่ลำห้วยละเล็ก อันนี้คือลำห้วยละใหญ่นะครับ โอเคนะครับ ผมก็จบการถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ